แล้งคักครับปีนี้ <coughs> แล้งหลาย ข้าวแห้งข้าวลีบหมดครับ ขนาดแล้งยังล้มอยู่ หม้องพู้นแห้งหมดหม้องพู้น แล้งคัก ปีนี้ ทางอุบลน้ำท่วม มาทางหนองบัวนี่แล้งคักครับ นี่หว่านเอาครับ <coughs> เสียแต่ว่ามัน แล้งโพดล่ะปีนี้ หม้องพู้นแห้งละ หม้องซุ่มมันก็ดีอยู่ครับหม้องบ่ซุ่มนี่ติ เสียหายหลาย <coughs> หม้องมันซุ่มก็พอไคแหน่จักหน่อยอยู่ อันนี้แห้งเลย เฮ็ดคันแทนาใหญ่ไว้เอารถเข้ามาครับนี่ครับ ครับ อันนี้เป็น พื้นที่ปลูกข้าว ปลูกข้าวประมาณ สี่ไร่ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาได้สบายเลย ครับ ปลูกข้าวสี่ไร่ ข้างหลังก็สิเป็นปลูกอ้อย ปลูกข้าวอยู่สี่ไร่ครับ <coughs> พู้นไกลๆพู้นเขาเจ้าปลูกอ้อย บรรยากาศเนาะ อยู่สี่ไร่ที่ได้พอ สี่ สี่สิบสอบบ่บุนี่ ปีนี้มันแล้งหลายโพด